มาดูกันในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันบ้างนะคะ ที่ทางจังหวัดลพบุรีค่ะเขามีการบูรณาการร่วมเปิดปฏิบัติจับกุมยาบ้าและอาวุธปืนเถื่อนหลายรายการเลยค่ะ นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้มีการมอบหมายให้นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี สั่งการให้นายธนณัฐ อาจินกิจ นายอำเภอพัฒนานิคม นายเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุล นายอำเภอโคกสำโรง และนายยศวินบำรุงเวช ป้องกันจังหวัดลพบุรีนะคะ ได้มีการนำชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอพัฒนานิคม และชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองอำเภอโคกสำโรง ร่วมการจับกุมผู้ต้องหาค่ะ เนื่องจากมีสายแจ้งว่าในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมที่เป็นผู้เสพและยินยอมเข้ารับการบำบัด มีความประสงค์จะช่วยเหลือเจ้าพนักงานในการล่อซื้อยาเสพติดในพื้นที่อำเภอโคกสำโรง โดยปฏิบัติการดังกล่าวนะคะ สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้หนึ่งราย บริเวณหมู่ห้า ตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีค่ะ พร้อมของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีนนะคะ หรือยาบ้าจำนวน ห้าสิบ เม็ด ได้จากการล่อซื้อและได้อีก เก้า เม็ดค่ะ จากการตรวจค้นธนบัตรรัฐบาลไทย ใบละ ห้าร้อย บาท จำนวน หนึ่ง ฉบับ ใบละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ห้า ฉบับ แล้วก็อาวุธปืนลูกซอง ยี่ห้อเรมีตังรุ่น แปดเจ็ดศูนย์ ค่ะ จำนวน หนึ่ง กระบอก อาวุธปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะคะ จำนวน หนึ่ง กระบอก แล้วก็ยังมีกระสุนปืนต่างๆนะคะ แล้วก็รวมถึงซองบรรจุกระสุนนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบจำนวน สิบเอ็ด ชิ้นด้วยกันค่ะ แล้วก็ถุงพลาสติกใสแบบรูดปิดปากจำนวน หนึ่ง ห่อ โทรศัพท์เคลื่อนที่ยี่ห้อ vivo รุ่น วาย สามห้า สีน้ำเงินนะคะ เรียกว่าเป็นจำนวน หนึ่ง เครื่องนะคะ แล้วก็รถยนต์ส่วนบุคคล ยี่ห้อโตโยต้ายาริสสีขาวอีก หนึ่ง คันค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่นะครับได้แจ้งข้อกล่าวหานะครับว่ามีจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งนะครับเมท เมทแอมเฟตามีนนะครับโดยการขายนะครับโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็จำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งนะครับโดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมทั้งมีอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนนะครับไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเจ้าหน้าที่นะครับได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนนะครับที่สภ.โคกสำโรงเพื่อดำเนินคดีต่อไปทั้งนี้นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับก็ได้มีการเน้นย้ำให้ทุกพื้นที่ให้ความสำคัญของการดำเนินงานด้านการป้องกันแล้วก็ปราบปรามยาเสพติดพร้อมทั้งบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคประชาชนนะครับแล้วก็องค์กรท้องถิ่นเพื่อได้เร่งกันนะครับแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างมีประสิทธิภาพสอดรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่เพื่อให้สามารถลดการแพร่ระบาดแล้วก็ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนต่อไปสำหรับประชาชนครับหากพบเบาะแสยาเสพติดก็สามารถแจ้งได้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับหรือพนักงานฝ่ายปกครองในท้องที่เพื่อดำเนินคดีหรือว่าโทรแจ้งสายด่วนนะครับปปสหนึ่งสามแปดหกตำรวจนะครับหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ดำรงธรรมหนึ่งห้าหกเจ็ดและแอปพลิเคชันทางรัฐได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ